สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot เย่ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นรายวันนะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เป็นคลิปพิเศษที่เราจะจัดทำลงให้เป็นประจำในทุกๆวันพฤหัสของทุกสัปดาห์ ยิ้มแย้มแจ่มใส รับพลังแห่งความหวัง สร้างสรรค์ความสุขสมหวัง ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองกับ topic ตาที่สามเปิดแล้วหรือยังคำแนะนำในการฝึกฝน ซึ่งช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้คำแนะนำส่งพลังบวก ปลอบขวัญ สร้างเสริมขวัญกำลังใจ รวมถึงคำแนะนำจาก Oracle ถ้าท่านมีโอกาสมาพบเจอคลิปนี้ แล้วรู้สึกดึงดูดกับคลิปนี้ สะดุดตา สะกิดใจ และรู้สึกปิติยินดี ซาบซึ้งใจ ฟังสบายๆ ผ่อนคลาย ตรงจิต ตรงใจ ถูกจริต ถูกใจ หรือถึงขั้นสามารถสัมผัสกับพลังงานของคลิปนี้ได้ เกิดปฏิกิริยาขนลุก ขนพอง หนาวสั่นจุกที่คอ น้ำตาปริมๆ นั่นหมายความว่าพลังงานของคลิปนี้เป็นของท่าน ส่งตรงถึงท่านแน่นอน ขอให้น้อมรับด้วยความปิติยินดี และตอบรับด้วยความขอบคุณไปเลยว่า yes แต่ถ้าคำแนะนำของไพ่รวมถึงคำพูดของเราขัดอกขัดใจสร้างความขุ่นเคืองในใจต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ซึ่งเราเปิดเป็น timeless ถ้าท่านเจอคลิปนี้ตอนไหน ถือว่าเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยเจ้าค่ะ มาแล้วเรามาดูกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้น จะตอบข้อข้องใจให้คำแนะนำอย่างไรกับพวกเรา กับ topic ตาที่สามเปิดแล้วหรือยังคำแนะนำในการฝึกฝนบทที่หนึ่ง คลิปสั้นรายวันประจำวันพฤหัสนี้มาเริ่มกันเลย กับภาพไพ่ที่เห็นเนาะถามว่าตาที่สามเปิดแล้วหรือยัง พลังงานมันก็มีทั้งเปิดแล้วค่ะนะมีบาง energy เปิดแล้วนะ บาง energy นั้นก็นะฮะเปิดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ อ่ามีชื่อเสียงเนาะมีชื่อเสียงสามารถทำประโยชน์เนาะทำประโยชน์ให้กับ อ่าคนอื่นสามารถแนะแนวแนะแนวทางให้กับคนอื่นได้แล้วนะคะเอ่อบาง energy นะคะบาง energy เปิดแล้วนะคะส่วนบาง energy นั้นนะคะกับการฝึกฝนอุปสรรคในการฝึกฝนที่เห็นชัดมากก็คือความรักค่ะ ความรักที่เป็นสนิมกินใจที่เป็นปัญหาที่ทำให้ บาดแผลในหัวใจนั้นคงฉกรรจ์อยู่ยังจมปลักอยู่ในความทุกข์หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่จมปลักในความทุกข์แต่ว่าแผลเก่านะคะความรู้สึกเก่าๆ energy ลบๆที่เคยอยู่ในจิตในใจมันยังคงฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะมันก็เลยยังไม่สามารถนะคะที่จะ อ่าที่สามารถที่จะสามารถพัฒนาได้ก็ต้องฝึกฝนเนาะเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าต่อไปนะซึ่งบาง energy นั้นเริ่มต้นได้ดีค่ะบางพลังงานบางดวงชะตานั้นเริ่มต้นได้ดีมากนะคะส่วนบางดวงชะตานั้นสามารถใช้ประสบการณ์เนาะสามารถฝึกฝนอ่ามีความชำนาญเรียบร้อยไปแล้วคือจะมีความชำนาญในทุกๆด้านไปแล้วนะคะอืมส่วนบาง energy นั้นนะคะการมาฝึกการฝึกตาที่สามบางคนนะคะ เน้นนะฮะไม่ได้ยังไม่ได้โฟกัสที่การฝึกตาที่สามเต็มที่ยังคงโฟกัสอยู่ที่ความรักอยู่ค่ะเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือความรักนั้นเป็นเหมือนกับอ่า เหมือนเป็น อ่าแรงจูงใจค่ะเป็นแรงจูงใจให้เข้ามาฝึกให้ให้ฝึกฝนตาที่สาม ด้วยบาดแผลที่บาดแผลที่อาจจะเป็นแผลจากเรื่องความรักความผิดหวังหรืออาจจะเป็นความผิดหวังด้านอื่นๆได้นะคะไม่ว่านอกจากจะเป็นเรื่องของความรัก อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการงานการเงินที่เราบาดเจ็บก็ได้นะคะที่มันยังคงเรายังไม่สามารถขจัดความรู้สึกขุ่นมัวความรู้สึกขัดข้องหมองใจความเจ็บปวดนั้นออกไปได้มันก็เลยยังไม่สามารถนะคะการฝึกการฝึกตาที่สามก็เลยยังไม่ขยับไป ได้เท่าที่ควรนะคะส่วนบาง energy นั้นเข้ามา มีการฝึกฝนเพราะ จุดประสงค์ค่ะคือเรื่องความรักเป็นเป้าหมายก็คือถ้าฝึกตาที่สามไประดับหนึ่งก็จะสามารถทำให้เรานั้น อ่ามีสติอ่ารู้มีความชาญฉลาดหรือสามารถดึงดูดนะคะสามารถดึงดูดหญิงอันเป็นที่รักชายเป็นที่รักกลับมาได้ประมาณนี้นะคะมีอารมณ์เรื่องโฟกัสเรื่องความรักเป็น เป็นเป็นเป็นเป้าหมายหลักนะคะเป็นเป้าหมายหลักในการฝึกตาที่สามด้วยนะคะอ่าส่วนบาง energy นั้นนะคะการฝึกฝนนั้นสิ่งที่จะ support เราคือบุญบารมีค่ะอืมการที่เราเคยทำบุญกุศลไว้นะคะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นคนใจดีใจบุญสุนทานนั้นจะเป็นอีกหนึ่งอย่างจะเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะ support ให้เราสามารถฝึกฝนตาที่สามให้เจริญก้าวหน้าให้สามารถฝึกฝนได้สามารถเปิดตาที่สามได้สำเร็จนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกอะไรก็ดีเนาะอ่าก็คือการมุ่งมั่นค่ะการมีความหวังอยู่เสมอมีความหวังอยู่ที่ผลสำเร็จมีความหวังอยู่ที่ความสำเร็จโดยการไม่ละเลิกกลางทางค่ะนะโดยการไม่ละเลิกกลางทางยึดมั่นนะคะที่เป้าหมายแห่งความสำเร็จไว้นะเป็นเป้าหมายหลักแล้วก็ค่อยๆฝึกฝนค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะแล้วก็ อีกอันนึงก็คือความลังเลสงสัยค่ะความลังเลสงสัยนะคะความไม่แน่ใจนะคะความไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ได้จะยังไงคือความลังเลสงสัยก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นขอให้มีเป้าหมายมีประเด็นที่ชัดเจนค่ะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมุ่งประเด็นที่ชัดเจนแล้วการฝึกฝนมันจะสามารถราบรื่นแต่ถ้าเรายังคงอ่าวอกแวกประมาณนี้ค่ะยังคงลังเลสงสัยยังคงสมาธิไม่นิ่งอ่ายังคงอ่ายังไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนมันก็ยากอะค่ะเพราะว่าเป้าหมายเรายังไม่ชัดเจนมันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะประสบความสำเร็จประมาณนี้นะคะก็คือให้ ให้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนให้ชัดเจนไว้เลยเป้าหมายไว้ที่ความสำเร็จเนี่ยให้ชัดเจนเลย แล้วก็มุ่งมั่นค่ะมุ่งมั่นอย่าลดอย่าละอย่าเลิกนะคะการฝึกอะไรทุกอย่างมันต้องมีการเวลาของมันซึ่งจริงๆแล้วมันมีมามาเกี่ยวกับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับนะคะ อ่า divine order ด้วย divine timing บางดวงชะตาค่ะจะมี divine timing เป็นตัวแปรค่ะในการฝึกฝนมันจะเหมือนกับการที่เราหยอดกระปุกนี่แหละค่ะอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีกติกาว่าถ้าคุณสามารถหยอดนะฮะหยอดความตั้งใจหยอดพลังแห่งศรัทธาของคุณเข้าไปในเต็มนะฮะเต็มตามมาตรฐานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งไว้คุณก็จะสามารถเปิดตาที่สามได้ประมาณนี้นะคะอืมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการทำอะไรทุกอย่างมันก็จะมีการบททดสอบตลอดระยะทางของการเดินทางอยู่แล้วหนึ่งบททดสอบก็คือ divine timing ค่ะคุณต้องนะฮะคุณต้อง อ่าใส่เจตนาค่ะอ่าความมุ่งมั่นลงไปให้เต็มที่แล้วก็เรียนรู้จากผู้ที่รู้ส่วนคนที่รู้แล้วส่วนคนที่เปิดแล้วมีความชำนาญแล้วก็ต้องบอกต่อค่ะต้องต้องให้ความรู้กับคนอื่นต่อไปนะฮะต้องเป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นต่อไปส่วนคนที่อยู่ใน energy ของความรักความเจ็บปวดความผิดหวังอยู่ก็ต้องรีบฟื้นเนาะ รีบฟื้นตัวเองนะถ้าเราอยู่ใน energy ตัวนี้รับรองได้ค่ะมันฝึกไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่าบอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะทำงานกับ energy ลบๆไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องรีบขจัดความขุ่นข้องหมองใจความขุ่นมัวหรืออาจจะเป็นสนิมเก่าเนาะเป็นสนิมเก่าที่เคยเกาะกลุ่มมันก็ต้องใช้เวลาในการขจัดในการล้างออกไปค่ะอืม มันก็มีมันก็เหมือนจะเกี่ยวกับ divine order divine timing นะคะตัวนี้นะคะอืมซึ่งบาง energy นั้นเริ่มต้นได้ดีมากค่ะนะเริ่มต้นได้อย่างสวยงามค่ะบาง energy นะคะอ่าสำหรับคนที่กำลังฝึกฝนอยู่ที่มาเจอคลิปนี้นะคะบาง energy ท่านจะรู้เองนั่นแหละว่าท่านอยู่ใน step ไหนแต่บางคนนี่เก่งไปแล้วค่ะนะอ่าส่วนฐานบุญก็คือความใจดีค่ะความเป็นคนใจบุญสุนทานทำบุญทำกุศลมาเยอะค่ะก็จะเป็นจะเป็นแรงผลักดันเป็นบุญกุศลที่ทำให้เราสามารถฝึกฝนได้อย่างดีนะคะอืมบางคนนั้นเป็นความรักค่ะผลักดันมาเป็นเป็นเหมือนกับอ่าแรงผลักดันให้ค่ะให้เข้ามาฝึกฝนก็คือเรื่องความรักเป็นตัวแปรนะคะอืมอ่าเมื่อสามารถเมื่อเราสามารถฝึกฝนได้เต็มที่เราก็จะได้รักนั้นคืนมาอาหานะฮะอืม นะฮะก็สำหรับการฝึกมันก็มีแค่นะคะอย่างเดียวคือการนั่งสมาธิแล้วการใช้ดนตรีค่ะนะการฝึกฝนโดยการใช้เสียงดนตรีนะคะเป็นตัวขับกล่อมบรรเลงคลื่นต่างๆประมาณนั้นนะคะแล้วก็การนั่งสมาธิโดยการโฟกัสที่จุดจุดหนึ่งค่ะการโฟกัสที่จุดจุดหนึ่งในการฝึกสมาธิแล้วแต่เราจะโฟกัสตรงจุดจุดไหนแล้วแต่จริตของใครจะตรงกับอะไรประมาณนี้ฮะการโฟกัสที่กลางอ่าหว่างคิ้วการโฟกัสที่หว่างอ่าอกนะคะแล้วแต่ค่ะว่าเราจะโฟกัสโฟกัสส่วนไหนแต่ส่วนมากตาที่สามนี้เราจะโฟกัสที่หว่างคิ้วนะคะการกำหนดจิตโฟกัสไปที่ตรงนั้นนะก็จะสามารถอ่า เขาเรียกว่าการรวมจิตไว้จุดจุดหนึ่งนะคะการรวมจิตนะคะไว้ที่จุดจุดหนึ่งนะคะหรือไม่ก็ใช้เสียงดนตรีนะคะซึ่งในกลุ่มของเรานั้นใช้คลื่นตาที่สามนะคะในการฝึกในการ อ่าฝึกแล้วก็การฝึกเป็นกลุ่มนะคะการนั่งรวมกันเป็นกลุ่ม นะส่วนอีกอันนึงก็คือให้ฟังเสียงนะคะภายในตัวเองมันจะมีเสียงกระซิบอยู่ภายในฮะ inner voice ของเรานะคะจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยค่ะ ช่วยช่วยอ่าช่วยกระตุ้นประมาณนี้นะคะส่วนคำถามเนาะก็เหมือนการลังเลสงสัยเนาะอืมคำถามถ้ามีตรงไหนหมายถึงความลังเลสงสัยอันนั้นก็คืออุปสรรคในการฝึกฝนแน่นอนค่ะนะฮะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเขาใช้คำว่าศรัทธาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าศรัทธาแรงกล้านะฮะอะไรก็ง่ายแต่ถ้าศรัทธาเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความลังเลสงสัยรับรองค่ะว่ามันต้องขจัดความลังเลสงสัยออกไปก่อนนะฮะเมื่อเราสามารถขจัดความลังเลสงสัยออกไปได้นะคะมีศรัทธาที่ตั้งมั่นค่ะนะศรัทธาที่ตั้งมั่นนะคะเนี่ย power เกิดขึ้นแน่นอนค่ะนะทั้ง wisdom ทั้งเนี่ยญาณอย่างรู้นะถึงจะเกิดได้ถ้ายังมีคำถามเต็มหัวจิตหัวใจเต็มไปด้วยคำถามเต็มไปด้วยบททดสอบรับรองค่ะมันเป็นเส้นทางที่สวนทางกับคำว่าศรัทธาค่ะนะวิทยาศาสตร์เขาใช้วิธีการทดสอบค่ะทดลองเพื่อจะหาคำตอบที่ชัดเจนแต่แต่ไสยศาสตร์นะคะใช้แค่ความเชื่อค่ะถ้าเอาหลักของวิทยาศาสตร์มาใช้กับหลักของอ่าไสยศาสตร์มันก็ขัดกันค่ะมันก็เป็นธรรมดามันจะขัดแข้งขัดขาตัวเองประมาณนี้นะคะอืมส่วนการลงมือทำนะคะก็คือชัดเจนนะฮะชัดเจนเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะเราถึงจะถึงเป้าหมายได้แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองหรืออีกนัยยะหนึ่งสำหรับคนที่ฝึก ตาที่สามเปิดแล้ว จะบ่งบอกได้ว่าคุณเปิดหรือไม่เปิดนะฮะหนึ่งก็คือคุณจะมีสัญชาตญาณที่เข้มแข็งสองคุณจะอยู่ใน energy ของคำว่าจิตใจร่าเริงแจ่มใสค่ะ คุณจะรู้ว่าความโกรธนั้นเป็นอันตรายมากมาย ความลังเลสงสัยนั้นเป็นอันตรายมากมายนะ คุณจะเข้าใจค่ะนะเมื่อคุณ success ในการฝึกฝนเสร็จ คุณจะรู้ว่าคุณจะเชื่อไม่เชื่อใครเลยค่ะ คุณจะเชื่อเสียงภายในของคุณ คุณจะเชื่อหัวใจของคุณค่ะนะ คุณจะรู้ว่าคุณนั้นคือดวงจิตแห่งพรค่ะ แล้วคุณจะร่ายรำไปกับพลังแห่งพร พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์เออพลังแห่งศรัทธาของคุณ คุณจะใช้พลังแห่งศรัทธาของคุณโบยบินไปได้อย่างไปได้อย่างสวยสดงดงาม คุณจะสามารถส่งต่อพร ส่งต่อพลังที่คุณสามารถฝึกฝนได้ให้กับสิ่งแวดล้อมให้กับคนรอบข้างได้อย่างงดงามค่ะนะคะเพราะฉะนั้นการบ่งบอกว่าคุณฝึกตาที่สามได้ขนาดไหน ตาที่สามเปิดหรือยังอยู่ที่อารมณ์ของคุณค่ะ ถ้าตาที่สามเปิดอารมณ์ของคุณจะไม่ขุ่นมัวค่ะ คุณจะรู้ว่านั่นคืออันตรายอย่างมหันต์เลยกับการตกอยู่ใน energy ลบๆ คุณจะรู้ว่านั่นคือไฟนรกที่จะแผดเผาให้ดวงจิตของคุณนั้นมอดไหม้แผดเผาความสุข แผดเผาความสำเร็จของคุณให้หมดไปนะ เพราะฉะนั้นคนที่สามารถเปิดตาที่สามแล้วนะคะ จะไม่มีอารมณ์ในด้าน negative อยู่ในตัวตนเลย เขาจะเข้าใจคำว่ากฎนะฮะกฎ สิบหก วินาที สิบเจ็ด วินาทีอย่างชัดแจ้งนะฮะอืมแล้วอุเบกขามันจะเกิดค่ะ อุเบกขามันจะเกิดจิตใจมันจะแผ่วเบาสบาย แล้วสัญชาตญาณนั้นมันจะเข้มแข็งเข้มข้นมากค่ะ แล้วก็จะเชื่อมั่นมากในหัวใจของตัวเอง เชื่อในศักยภาพของตัวเองศรัทธาในตัวเองค่ะ ศรัทธาในตัวเองศรัทธาในดวงจิตแห่งพรของตัวเอง ถ้าเราฝึกฝนคำว่าตาที่สามเสร็จ คุณจะเข้าใจคำว่าจิตจักรวาลนะ เข้าใจถึงจิตแห่งความร่าเริงแจ่มใส เข้าใจถึงการแบ่งปันค่ะ พอคุณเปิดเสร็จคุณจะรู้ว่าหัวใจคุณปรารถนาที่จะแบ่งปันสิ่งดีงามให้กับสังคมรอบข้าง คุณจะมีความขยันหมั่นเพียรในการที่จะต่อสู้กับทุกอุปสรรค คุณจะเชื่อในศรัทธา เชื่อในหัวใจของตัวเอง แล้วคุณจะใช้พลังศรัทธานั้นโบยบินโบยบินไปอย่างสวยสดงดงาม ใช้พลังศรัทธานั้นส่งต่อพลังของของตัวคุณนั้นให้กับสิ่งรอบข้างอย่างมั่นอกมั่นใจค่ะ คุณจะเชื่อมั่นในศรัทธาของตัวเองอย่างเหลือล้นเลยค่ะนะคะอ่าแล้วคุณก็จะมีหัวใจที่จะรู้ว่าอันตรายมากมายก็คือ energy ลบๆค่ะ ความลังเลสงสัยนะคะมันเป็นอันตรายมาก คำถามมากมายในหัวใจจะหมดไปจากตัวคุณทันที ถ้าคุณตาที่สามเปิดแล้ว จิตรู้ค่ะ จิตรู้เขาเรียกว่าจิตรู้หรือจิตตรัสรู้หรืออะไรก็ดี ญาณที่มันเป็นญาณที่สามารถทำให้เรานั้นเข้าใจถึงแก่นแท้ สามารถเชื่อมต่อกับพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมต่อกับดวงจิตจักรวาล หรือถ้าภาษาของเราก็คือ ดี เอ็น เอ พระเจ้าในตัวคุณนั้นทรงพลังค่ะ หรือภาษากฎแรงดูดเรียกว่าจิตใต้สำนึกนั้นทรงพลังค่ะ จิตใต้สำนึกที่ทรงพลังนั้น จะดึงดูดแต่สิ่งดีงามค่ะ จะกระทำแต่สิ่งดีงาม พฤติกรรมจะมีแต่สิ่งดีงามค่ะ energy ลบๆจะไม่มีจากอาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะอืมเพราะฉะนั้นหัวใจแห่งความปรารถนาที่จะแบ่งปันส่งต่อค่ะ สิ่งดีงามให้กับให้กับคนรอบข้างนั้นจะเพิ่มทวีคูณขึ้นในหัวใจของคุณอย่างมากมายมหาศาลค่ะ คุณจะศรัทธาในดวงจิตของคุณ คุณจะศรัทธาในตัวตนของคุณ คุณจะศรัทธาในหัวใจของคุณค่ะ แล้วคุณจะศรัทธาในตัวตนของคนอื่นด้วยค่ะ คุณเห็นความงามในตัวเอง แล้วคุณจะเห็นความงามของตัวคนอื่น คุณจะมีความรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนในจิตใจนะคะอืม ถ้าตาที่สามของคุณปลดนั่นคือดวงจิตอัจฉริยะ นั่นคือดวงจิตแห่งพรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้านะคะใครที่ยังมีคำถามมากมายในจิตใจ บอกได้เลยค่ะว่าคุณต้องฝึกฝนอีกมากมาย คนที่ยังลังเลสงสัยอยู่นะคะคุณต้องฝึกฝนอีกมากมาย ต้องโฟกัสค่ะ ต้องโฟกัสนะ ถึงเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมี divine order ค่ะ เป็นตัวแปรเนาะอืมเพราะฉะนั้นทางสายกลางค่ะนะฮะทางสายกลางคือทางสายที่ถูกที่สุดนะคะในการฝึกฝนทุกสิ่งอย่างนะเป็นคำสอนเป็นคำสอนที่ไม่มีอะไรบิดพลิ้วไปจากนี้ได้ค่ะ ก็คือทางสายกลางค่ะ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสค่ะอืม energy ลบๆต่างๆนะคะรีบขจัดออกไปนะคะแล้วก็โฟกัสที่ความสำเร็จไว้ค่ะนะเสียงดนตรีค่ะคลื่นต่างๆ สามารถช่วยเราได้รวมถึงการฝึกสมาธิเนาะอืมการฝึกศึกษาผู้รู้นะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีครูบาอาจารย์ในการที่จะนำทางการฝึกตาที่สามเนาะมันบางทีฝึกคนเดียวอันตรายด้วยนะคะอืม นะคะบางทีจิตมันหลุดไปมันจะมีขั้นตอน step ของการทดสอบทุกขั้นตอนทุกบันไดมีขั้นมีการทดสอบเสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ อ่ามันต้องมีคนคอยดูแลเนาะคนคอยให้คำแนะนำประมาณนี้นะคะอ่าก็สำหรับนะคลื่นสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคำว่าเปิดตาที่สามคุณจะรู้เองอะค่ะถ้าคุณเปิดเสร็จคุณจะรู้ว่าสัญชาตญาณของคุณจะจะรุนแรงแล้วความปรารถนาดีนะคะกับบุคคลอื่นความการให้เกียรติคนอื่นมันจะเกิดขึ้นค่ะการที่ให้เกียรติตัวเองให้เกียรติตนคนอื่นจะมีความเมตตานะคะกับคนอื่นอย่างสูงนะคะอืมเกิดขึ้นแล้วอุเบกขามันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติค่ะถ้าเราสามารถเปิดตาที่สามได้เสร็จแล้วจิตใจเราจะรู้เลยว่า energy ลบๆนั้นอันตรายมากๆเลยนะ energy ลบๆนั้นจะเป็นอันตรายอย่างมากมายที่จะแผดเผาดวงจิตของเราให้มอดไหม้ไปได้เลยค่ะทำให้ชีวิตของเรานั้นตกต่ำได้อย่างมหาอย่างคิดอย่างคาดไม่ถึงค่ะนะฮะสำหรับคนที่เปิดตาที่สามแล้วจะรู้ค่ะว่าอันตรายที่น่ากลัวที่สุดก็คือความโกรธความเกลียดความเศร้าแล้วก็ อบายมุขต่างๆนะคะอืมสำหรับคลิปนี้ก็นะ ก็แค่นี้นะคะก็หวังว่าเออเราเองก็ไม่ได้ต้องออกตัวนิดนึงนะคะว่าเราเองก็ยังไม่ได้ชำนาญอะไรมากมายแต่เพียงแต่ว่าเราปรารถนาที่อยากจะสามารถนะคะแนะนำอะไรบางอย่างเท่าที่สติปัญญาของเรามีนะคะให้กับสังคมให้กับคนรอบข้างเท่านั้นเองนะคะถ้าผิดพลาดประการใดนะคะตรงนี้เราขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าท่านรู้มากกว่าเราก็สามารถแนะนำคอมเมนต์บอกได้นะเจ้าค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe นะคะรวมถึงการแชร์และก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจจริงๆเจ้าค่ะสวัสดีนะเจ้าค่ะ